สวัสดีค่ะ สาริกาพัสวรรณจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ วันนี้ก็มาอบรมสัมมนาเกี่ยวกับ Social Media คิดว่าได้รับความรู้มาก เพราะในปัจจุบันนี้การการทำ พี อาร์ ผ่าน Social Media เนี่ยเป็นสื่อที่สำคัญอย่างหนึ่งทำให้เราสามารถเข้าเข้าถึงและใกล้ชิดผู้สื่อข่าวมากขึ้นสำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้ามาอบรม ก็อยากจะแนะนำให้มาอบรมกัน
เกี่ยวกับการอบรมวันนี้นะครับ ก็รู้สึกทำให้เข้าใจถึงการใช้งานในพวกโปรแกรม Service Desk มากขึ้นนะฮะประโยชน์ของมันเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ไม่คิดว่ามันจะมีลูกเล่นมากอะไรขนาดนี้นะครับผม
The last time you
สวัสดีครับ ผมชยุทธมาจาก Miss Lily ครับ วันนี้เนี่ยก็ได้รับเชิญจากคุณชีพธรรมนะครับ ให้มาฟังบรรยายเรื่อง Social Media for พี อาร์ นะฮะ ก็จะจากเดิมเนี่ยที่ Miss Lily ได้ทำการตลาดเพียงแค่ใน Facebook แล้วก็ในเว็บไซต์เนี่ยเราก็ได้เปิดโลกทัศน์ให้เห็นว่าในในโลก Social Media เนี่ยยังยังมีสื่ออื่นๆอีกมาก โดยเฉพาะทางช่องทาง Twitter ซึ่งมันจะต่างกับ Facebook ได้สิ้นเชิงนะครับในการที่จะทำ พี อาร์ คือในการทำ พี อาร์ ผ่าน Facebook เนี่ยเราสามารถ add content ไปได้เยอะ แต่ว่าในการที่คนจะเข้าชมเนี่ยมันจะได้ไม่สะดวกเท่ากับการที่จะใช้ Twitter เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามีข่าวมีอะไรที่ต้องการความว่องไว เข้าถึงมวลชนได้เยอะๆเนี่ย Twitter ก็จะเป็นปัจจัยหลักครับ
Do you remember that the
สวัสดีค่ะ มาจากเว็บไซต์ลดให้หน่อย ดอท คอม นะคะ ก็เดี๋ยวนี้โลกของการ พี อาร์ มันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ แล้วก็เรื่องของ Social Network ก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่คนทำธุรกิจเรื่องของออนไลน์ก็รู้สึกว่ามาครั้งนี้ได้เปิดหูเปิดตาเรื่องของโลก Social Network มากขึ้นกว่า ก็คือได้เข้าถึงตัวนักข่าวมากขึ้น จากการใช้เรื่องของตัว Twitter